จริง
เฮ้ย
ภาษาจริงๆด้วย
อุ้ยอุ้ยตามจริงๆด้วย
ศูนย์
งวดที่แล้วฝันว่างูงู
หมู
อ่า
มานี่งูขาวไง
อ่า
หนึ่งเจ็ดเก้า
อื
อ่
ตรง
เออ
า
ม
ก็ฝันถูกทั้งบนทั้งล่าง
ฮะ
สามตัวด้วยไหมคะ
แต่บ่ได้มานี่นะคะ
อ๋อค่ะ
เบิ้งไล่สุด
อืม
ถูกหกหนึ่งกับเจ็ดเก้า
อืม
แต่เป็น
จับปิงปองน้อยๆหั่นน่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ได้เลยคะ
ได้หนึ่งแปดคือกัน
หนึ่งแปดมา
โอ
จ้ะ
จับต้รงนี้ก็ได้ศูนย
ย
ไม่ถูกนะ
์มาลุ้นความฝัน
อืม
ไม่ใช่คนอื่นไม่ถูก
ของลุงมีนะคะ
อาจจะเป็นแบบ
คนที่ดูแล
อ่ะ
ว่า
ตำหนักนะคะที่ปู่องค์ดำนะคะ
ไม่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 มีตัวไม่มีตัวออกนะ
ไม่มีตัวเลข
เออ
และที่ซื้ออะคะในฝัน
แต่มีคนมาบอกว่าผมจะไม่ถูกหวย
โอ้
ลุงมีหนูรู้แล้วคือเขาจะบอกไว้ว่าถ้าลุงมีซื้อลุงมีไม่ถูกแต่ถ้าลุงมีบอกคนอื่นคนอื่นจะถูก
อ๋อ เลขที่ชอบคือแปดสาม
แปดสาม
น่า
ใช่
แปดสามแปดสาม
แปดสาม
อ่ะหมดนาทีแล้วครับไปครับ
สาม โอ้ ไม่คืองวดก่อนนี่ลุงมีฝันอะไรนะคะ
ผม คงจะไม่ซื้อหรอกเพราะว่าฝันว่าไม่ถูก
แม่นฟันแม่น
อ๋อ
อ่าแล้วงวดที่แล้วฝันฝันยังไงคะย้ำย้ำฝันที่แล้วหน่อย
อ๋องวดที่แล้วฝันว่างูงูมานี่งูขาวไง
อ่า
อ่า
ค่ะ
เผือกงูเผือก
อืม
งูเผือก
เลยคุยกับพี่อ๋อว่าหนึ่งเจ็ดเก้า
อ
เอ
ตรง
เออื
อ
ม
แต่ก็ไม่ซื้อหรอก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นคนไม่ซื้อหวย
ก็มาเจ็ดเก้าเนาะงวดก่อนที่ลุงมีฝัน
มาบอกวันมาบอกวันสุดท้ายเนาะฝันวันสุดท้ายเนาะ
เออ เออ
ฝัน
อืม
งวดนี้ก็อาจจะเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ถูกเพราะไม่ซื้อ
วันสุดท้าย
อืม
อ่าอาจจะบอกคนอื่นถูก
ฝันว่าไม่ถูกหวย
ประมาณนั้น
แต่ชอบแปดสาม
แปดสาม
ค่ะ
มี
ครับผม
ส่วนตัวชอบแปดสาม
เลขในใจคือแปดสาม
ครับครับ
ให้ลุงมีจับปิงปองดูไหม
เลขลุงมีต้องต้องกลับนะนี่เนาะเมื่อกี้มันออกเจ็ดเก้า
เดี๋ยวไปดูเทวดาน้อยก่อน
อ่าใช่
แสดงว่าแปดสาม
ต้องกลับ
สามแปด
อือฮึ หรืออาจสามกับแปดอาจจะเป็นแปดแปดหรือเปล่า
หรือว่าอาจารย์นับชอบแปดแปดสองแปดแปดหนึ่งว่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราชอบแปดสาม
หมอ
มันก็ใกล้เคียงกันเหมือนเดิม
เอ่อหลายจุดนะครับตรงนี้อะไรนี่
ฮะ
เลขอะไรคะ
อะไรนี่
นี่ศูนย์
แปด
ฮะศูนย์เอา
ศูนย์เอาอีก
ให้ได้แปดนะ
ไม่ได้เปลี่ยนนะ
เฮ้ยจริง
แปดจริงๆเลยอุ้ย
จริง ศูนย์แปด
เฮ้ย
อ้าว
ศูนย์แปด
เอาอีกตัว
ถ้าสาม
พอครับพอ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 
อีกตัว เอาอีกตัวเอาอีกตัว
ยังยังอีกตัวอีกตัวถ้าสามมานี่คือเรียบร้อยเลย
เอาอีกตัว
ศูนย์แปดสามสาม
ปึ๊บ จริง
เฮ้ย
ภาษาจริงๆด้วย
อุ้ยอุ้ยตามจริงๆด้วย
ศูนย์แปดสาม
เอาแล้ว
ย้ำฝันเลย
เอาแกถือเอาไหมแกถือ
เอา
เอาศูนย์สามแปดเอาออกมาหมดเลย
เอาเถอะ
อุ้ย
ศูนย์สามแปดค่ะ
ตรงเป๊ะเลย
ไหนเลขศูนย์อยู่ไหน
เห็นไหม
ในความฝันบอกจะไม่ถูกหวยแต่บอกไปเปรยออกมาว่า
เพราะว่าตัวเองไม่ซื้อไง
ชอบสามแปด
นั่น
สามแปดชอบสาม
เออ
ไหนเลขศูนย์อยู่ไหน
แปด
เอาแล้วเอาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม นั่นไงนั่นไงนั่นแหละ
แตกตื่นขนลุกทั้งตำหนัก
นี่วะ
ลุงมีถ้าลุงมีอยากซื้อลุงมีต้องฝากคนอื่นซื้อนะ
ศูนย์แปดสาม
เพชร
ศูนย์แปดสาม
คือฮาแตกตื่น
อืม
ใช่
ขนลุกสู้
ตรงกับเลขที่ชอบด้วย
โอ้สุดยอดสุดยอด
ศูนย์แปดสาม
อ๋อครับ
มีแรงศรัทธา
เอาแล้วเอาแล้วงานนี้
งวดที่แล้วเข้าเต็มเต็มเหมือนกันเลขฝันเนาะ
อ๋อใช่ไหมที่ลุงมีไลฟ์ใช่ไหมคะ
ผมไม่ผม
พี่ทัก
นั้นพี่ทักค่ะ
มีแต่พี่อ๋อถ่ายผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์
อ่า
อ่าลุงมี
อืม
ถ่ายลุงมี
คนไหนนะที่ที่แกได้แบบได้ตั้งเยอะอะ
เออน่ะเบา
อ๋อ
อ๋อพี่ทัก
ทักครับเบาทัก
ใช่ไหม
อืมบ่าวทักบ่าวทัก
นะครับเบาทัก
อ่าที่แกได้เยอะ
อืม
ครับ
ย้ำเลขที่ชอบอีกทีค่ะลุงมี
ผมชอบแปดสาม
อ่
หมอชอบแป
ครับ
า
ดสามแล้วก็มาจับได้ศูนย์แปดสาม
แปดสามแปดขึ้นก่อนเลยนะตอนจับ
ตรงเลยอือหือ
เออ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามนะคะทุกท่าน
แต่ลุง
งวดที่เราฝันแม่นนะเนี่ย
แต่ผมไม่ไม่ได้ซื้อหวยนะ
ใช่งวดก่อนลุงมีก็ฝันแม่นนะคะ
ครับ
ลุงมีฝันว่าเห็นงูเผือกมานะคะว่างูขาวเนาะ
เอามั่งเดี๋ยวมั่ง อ่าอะไร
ก็ตีกันนะคะตอนนั้นก็หนึ่งเจ็ด
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ผมไม่
เก้านะคะ
ฝันแม่น
ได้ดูนะผมจับอ่ะ
เออ
ใช่ ไม่ได้ดู
เห็นไหมผมไม่ได้ดูนะ
เห็นเห็นถ้าไม่มากับตัวไม่ไม่รู้นะเนี่ย
ไม่ได้ดูอะไรเลย
ฝันแม่นและหยิบแม่นอีก
นะ
ที่มานี่คือแบบเออตามแกได้ทุกงวดไงก็เลยแบบมาต้องมาหลังวันนี้
อืม
ค่ะ
มาคืออยากมามามาเจออาจารย์ไง
เอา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  ครับ
ค่ะ
คือได้กับแกทุกงวด
นี่ครับบ่าวทักบ่าวทัก
นี่บ่าวทัก
เออ
ใช่ใช่
คนที่ได้เงินเยอะๆคนนี้ไม่ใช่คนนี้
ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นแกใน เห็นเห็นแกในไลฟ์อ่ะ
ครับนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออ เนี่ยบ่าวทักครับบ่าวทัก
ศูนย์แปดสามทุกท่าน
บ่าวทักก็แปลงเลขอาจารย์สามตัวแตกนะสองงวด
อ่าคนนู้นก็ดวงเฮงนะคะ
สองงวดแล้วสามตัวเนี่ยบ่าวทัก
แปลงเลขอาจารย์ถูกนะคะ สามตัวตรงสองงวดติด
มาดูหน่อยว่า
ต้นถ่ายรูปกับปู่
ขอขออนุญาต
ทำปู่ถ่ายถ่ายแล้ว นี่ดีกว่าไหม
เอา
เอามุมนี้มีเหรอ
ไปไหนครับจะไปไหน
เอามุมนี้เอามุมนี้
เอามุมนี้มุมนี้
อ๋อไปถ่ายรูป
เออเหมือนกันเด้อ
มนต์
จะไปได้เลย
เชิญด้านหลังองค์ปู่ที่ห้องกระจกได้
ได้แต่คือได้ได้ทุกงวดอยู่แต่ว่า
สี่
นะครับ
ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
สี่ห้าสี่สี่ห้า
และท่านใดที่ต้องการจะเข้าห้องน้ำ
เอองวดละสี่ร้อยห้าร้อย ก็เลยมาตามอาจารย์วันวันนี้ต้องมาหาแก
ห้องน้ำเราจะอยู่ที่ลานจอดรถด้านบนนะครับ
งวดนี้ได้ได้เหมือนกันนะครับ
และท่านใดที่ต้องการจะรับประทานอาหาร
ครับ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 
พี่ทักคะ
อาจารย์นอตตี้มีร้านอาหารรองรับ
แปลงเลขอาจารย์สามตัวให้
วันนี้
มีก๋วยเตี๋ยวคาเฟ่ไว้
เองเลยค่ะ
ยัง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 
บริการครับ
เดี๋ยว
รีบเหรอ
กรุณาติดต่อด้านหน้าตรงประตูทางเข้านะครับ
อ๋อพี่รีบอยู่
รีบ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 
รีบอยู่นะคะตอนนี้
จุดทูบแล้วใช่ไหม
ขอบคุณครับ
จุดทูบแล้วใช่ไหม
อ่า
โอเคว่าจุดทูบแล้วพอ
จุดแล้วจุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จุดแล้ว
ไปไหนนะแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
กะตีจังสั้นละค่ะ
อ๋อคุณแม่ฝันว่าจับปลา
อีเข้าโกเลยเนาะ
จ้ะ
ซื้อยังคะ
ซื้อไว้แล้วค่ะ
ย้ำอีกทีค่ะคุณแม่คุณแม่ฝันว่าอะไรคะ
จับปลาได้ตัวหนึ่ง
ปลาใหญ่ปลาปลาช่อนหรือปลาอะไร
จับปลา
ปลา ปลาขาวใหญ่
จับก็ห้า
ปลาขาวใหญ่
เหมือนปลาเผือก
มีมีปลาตายด้วยปลาปิ่นด้วยแล้วก็เลยไปเลือกเอาจับตัวนั้น
อืม
แล้วกำไว้ยังแน่นเลยก็คิด
ห้าแปดหนึ่งหรือค่ะเปล่าค่ะแม่จับห้าจับก็ห้าปลาก็แปดตัวหนึ่งก็หนึ่งใช่ไหม <laughs> แต่ว่าคุณแม่ตีแปดหนึ่งใช่ไหมคะโอ้
จ้ะ
คุณแม่ถูกไหมคะงวดก่อน
ถูกค่ะ
โอ
งวด้ที่แล้วก็ฝันถูกทั้งบนทั้งล่าง
คุณ ฮะ
สามตัวได้ไหมคะ
แต่บ่ได้มานี่นะคะเบิ้งไล่สุด
อ๋อค่ะ
อืม
ถูกหกหนึ่งกับเจ็ดเก้าค่ะแต่เป็นหวยอั้นเนาะ
อ๋อคุณแม่ฝันเหรอคะถึงได้เลขมาฝันว่ายังไงคะ
ฝันค่ะ อ๋อฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยอุ้มเด็ก
โอเคครับครับครับ
ฝันว่าได้อุ้มเด็ก
เด็กน้อยขาว
อืมค่ะ
ครับครับครับ
ขาวเลยค่ะ
ค่ะเด็กก็หนึ่ง
ไปไปบ้านหลังเก่าที่ยังบ่สร้างอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยตีบ้านเลขที่หกหนึ่งแต่ในฝันนั้นมีแม่แม่คนที่เสีย
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าลูกสาวลูกสาวแม่นะเพิ่งเสีย
อ๋อ
แม่ก็เลยฝัน
ค่ะ
แล้วอายุแม่น่ะเจ็ดสิบเก้าปีตอนที่แม่เสียก็เลยตีเจ็ดเก้ากับบ้านเลขที่หกหนึ่ง
อืม ตี โอ
โอ้ถูกทั้งบนทั้ง้ล่างเลย
ใช
จ้ะ
อือ่หื
ก็เลยถูกทั้งบนทั้งล่าง
อ
จ้ะกะเบิ่งแต่ไลฟ์สดอาจารย์น็อตทุกมื้อทุกมื้อค่ะ
เลย อื มค่ะ
ก็เลยมื้อนี้ก็เลย
อยู่บ้านไหนแม่คุณอยู่บ้านไหน
ได้มา อยู่อำเภอด่านขุนทดค่ะ อยู่
ด่าน
โคราช
โคราชจ้ะ
ขุนทดอื้
โอ
ม
มีแต่คนโคราชนะงวันนี้เนาะ
งวดนี้คุณแม่ชอบตัวไหนที่สุดคะ
ชอบแปดหนึ่งกับแปดเจ็ด
แปดหนึ่งกับแปดเจ็ดอื
จ้ะ
ลองจับสามตัวให้หนูหน่อยค่ะ
ม
เลขฝัน
<laughs>
เลขฝันบ่ ก็เหมือนหนูว่าน่ะห้า
ค่ะ ห้าแปดหนึ่ง
กับเจ็ดแปดหนึ่ง
จับก็ห้า
ห้าแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
เนาะเจ็ดแปดหนึ่ง
แต่ว่าเอาสองตัวดีกว่าเนาะ
อ๋อ โนเอาสองตัวเพราะว่าแม่ห
อืม
อืม
มานสองตัวเนาะ
สองตัวนี่นะว่าบุญเราไม่ถึง
อืม
ใช
สามตัวเนาะ
่
จ้ะก็ก็ลองเบิ่ง
คน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คนด่านขุนทดบอกครับ
จ้ะด้านคุณทศ
ผมก็คนสีคิ้วเลยนี่
อยู่บ้านไหน
เอา
อยู่
โคราชเจอโคราชแล้วนะ
หนองน้ำขุ่นทับมา
อ๋ออยู่บ้านหนองน้ำพุน
คะตอนนี้
ครับอยู่ติดวิไลก็ฝันเห็นบ้านเลขที่แล้วก็อายุคุณแม่
นี่นะคะคุณแม่นะคะมาจากโคราชนะคะด่านขุนทดเนาะ คุณแม่นะงวดก่อนฝันนะคะ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทั้งหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ
อืม
หรือลูกสาวที่มาเกิดมาให้โชคเราก็
อืม
อ๋อ
ลูกสาวมาให้โชค
ลูกสาวเสียมาบอก
จ้ะ
ลูกสาวก็เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็คาดว่าลูกจะมาเกิดเป็นหลานบอก
น่าจะเป็นหลานนะคะ
อืมเนาะ
คิดว่านะ
อืม
คิดว่า อยากมาเกิดกับเราอีกครั้งนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องไปกลายไปเป็นหลานแล้วตอนนี้เนาะ
น่าจะใช่ หลังจากนั้นก็ฝันเห็นเด็กเรื่อยๆมาเลย
ฝันเห็นเด็กเรื่อยๆมาเลย
อืมฝันเห็นเด็กมาเรื่อย
เด็กนี้จะตีเป็นอะไร
เป็นหนึ่งหรือเปล่าคะ
ๆหนึ่ง
หนึ่งเนาะ หนึ่งมาแน่เนาะ
เด็กก็ตีเป็นหนึ่ง
คิดว่านะ
คิดว่าหนึ่งมาแต่ว่าเอาไปใส่ก็เลขอาจารย์ไปเลยเนาะ เป็นหนึ่งแปดเพราะจับปลาพร้อมกันเนาะ
<laughs>
ไปตรงเลขอาจารย์เนาะงวดที่แล้วก็ตรงเขาแล้ว
แล้วซื้อได้ไหมนี่
อืม
ซื้อได้ยัง
ซื้อได้แล้วค่ะ
ซื้อแล้วโอ
โอ้โชคดีไป
ได้ลอตเตอ้รี่หลายใบแล้ว
โอ
โอ้โหลอต้เตอรี่หลายใบแล้ว
มีเอามาชูไหมครับนี่ บัว
บอ
อยู่บ้านเนาะ
<laughs> อยู่บ้านอยู่บ้านเอ้า
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นจะมาจับปิงปองให้นะคะทุกท่านนั่นนั่น
อืม
นั่นน่ะดำๆข้างๆขาค่ะ
นั่นค่ะ นั่นแหละค่ะ รอลุ้นนะคะเลขปิงปองของคุณแม่ฝันแม่นนะคะ งวดก่อนฝันแม่นเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งเจ็ดเก้าและหกหนึ่งด้วยนะคะทุกคน งวดนี้คุณแม่ฝันแล้ว
สองตัวทีเดียวเลยได้ไหมเด้อ
รอลุ้น สอง
สองลูก
สองหรือสาม
เอาสามเอามาแล้ว
อ่ะสอง
ไม่ว่ากันละ
เพิ่นเพิ่นขอแค่
แปด แปด
ศูนย์
แปด
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์อืม
ศูนย์
อืม
เอามีศูนย์นะเนาะ
สี่ศูนย์
ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์ก็โอเคแล้วเนาะเอ้าไม่เป็นไรครับแต่แนวทางแค่แนวทาง
อ่า แนวทางนะคะทุกคน
ขอบคุณจากเอฟซี ฝันแม่นจากโคราชนะครับดังพุทธ
ยังไงเพิ่นก็ชอบแปดหนึ่ง
อ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปก่อนละ
ฮะพี่หรอ
ดูเด็กน้อยคนนี้ร้องดูสิ
น้องคนนี้จะจับปิงปอง
ขอให้ได้เกรดสูง
ขอสามตัว
เอ้ยขอโชคขอลาภเด้อปูเด้อแม่นเด้อ ถึงรางวัลเด้อ บ่ได้เบิ่งลูกบ่ให้เบิ่ง
นี่ เลขอะไรครับ
ศูนย์
ศูนย์เอาไว้ก่อนครับ <laughs> ตอนแรกมาศูนย์ ศูนย์หนึ่งเอาศูนย์หนึ่งแปดหรือเปล่า
หนึ่ง
<laughs> ศูนย์หนึ่งนะคะสองตัวแรก
ปูเด้อแม่นแม่นปูเด้อแม่น
ศูนย์หนึ่งแล้วก็แปด
แปด
อุ้ย
แม่หนึ่งแปดแม่
ศูนย์หนึ่งแปด
อันอยู่ได้ทำเพิ่นก็จับปิงปองน้อยๆหั่นน่ะ
อือ ค่ะได้เลยค่ะ
ได้เลยคะ
ก็ได้หนึ่งแปดคือกัน
หนึ่งแปดมา
โอ
จ้ะ
จับต้รงนี้ก็ได้ศูนย์หนึ่งแปด
ย
จ้ะ
อ้าว
ซื้อลอตเตอรี่สักห้าร้อยใบนะแม่
มันบ่มีแล้ว
โอ้โหอร่อยบ่อย
ลาพอแล้วลูก
ศูนย์หนึ่งแปดนะคะโอ้โหชนกันแล้วอ่ะยังไงก็ฝากนะคะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะคะทุกท่านน้องก็จับนะคะปิงปองได้ศูนย์หนึ่งแปดนะคุณแม่ก็บอกว่า
สองตัวตรงสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่าง
จับในถ้ำก็ได้หนึ่งแปดเหมือนกันนะคะอ่ะก็ตรงกับอาจารย์นอตตี้เนาะเผื่อเป็นแนวทางนะคะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ